เนีว่าจอยก้ยมันสิมไม่ชิมรสมันได้โก้ดก้ยได้เพียงขินต้มเห้ก็ิมขมกินกระดูกเพ่กกระต้มสีเ้ํากับโก้ยฮาก็เลยส่วนหน้าไม่ก็เลยจับน้อยสวัสดีพี่น้องสวัสดีสวัสดีเซเวอร์สุขสุขคนเด้อสวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้องเมื่อนี้เฮาสีเห็ดต้มเป็ดอ่าให้เอื่อยน้องเอื่อยมาดื่มน้ำนั่งอีกเอวีน้องเหมือนี้ มื่อนี้บาสุกไทยเอ็มวีเพลงใหม่พี่น้องฝากติดตามเป็นอกำลังใจบาสุกในเด้อมีนะว่าซื้อเพลงซื้อเพลงมาบุเป็นคติขีดส่วนพระเอกคอมเมนต์น้อยๆนั่งเอกคอมเมนต์ซุกเนาะสาวซุกเดี๋ยวสีให้เบื้องบนนัเนาะตอนนี้เห็นข้าเป็ดอยู่ข้าเป็ดสีเห็ดกินเพรนี่แล้วเนาะเห็ดกินเทียงแูงนะตัวนึงเห็ดกินขายตัวหนึ่งแสนส่าเอาไปแน่พี่น้องเอ้ย ผู้จอยปีใหม่แล้วก็่างเง้ยหน่อยเนาะเสียเห็ no ุก no. ินตกเอาวัวจอยหรือส <c oughs> ิ่ปีเอาวัวตัวเ้าสิเออเ้าปีเันาตกมาลงบวกบวเขาเนาะบวเอาข้าวซอยเอาข้าวปีบบ้านบริษัทอันนี้บวเอาตั้งหาเองบ้นเกิดมอ่ะนะเดี๋ยวตอนนี้ก็มาซอยซอยกันเนาะเดี๋ยวนางเอกเขาซื้อว่าจย่างไรสบายดีแน่สบาพี่น้องซื้อว่าซุกเนาะคือกันก็ข่อยเดี๋ยวนี่น้องซื้อซุกคือกัน สาวซุกจากอ่าบ้านคิริน้องพี่น้องอ่าจะเคยเห็นอยู่เนาะเพราะว่าน้อยๆถ่ายคลิปนำกันเรื่อยๆเนาะสาวซุกได้เหลือคนน้องมาอันนี้เนาะเคยโพสประกาศที่โลกในเฟสไว้สิอันนี้อาจจะคนมากคอมเมนต์ไลน์อยู่แต่ว่ามันมีแต่คนอยู่ไกลๆเนาะจะเอาคนบ้านไกลเที่ยงเทียงกันซะของจักกันมันจันเนะพวกเก่งกันแน่เนาะถ่าย เต็งทยง่ายนะบางทีคไก่บางทีคือแบบเขาอาจเียงห้ามมันก็ธรรมดานะเยาห้ามถ้าเน้นธรรมศาสตร์คห้เอก็นเาสยีเคยบสียดลาบเนาะเมือนี้กัต่กินหักข่เลยแหละนี่จะ่ากินเขาสวยแน่

ซุกซ่นี่ซุกม<อ>ีซุกมีซุกกูมือกูเว้นกูไม่ค่อยได้ซุกกูเว้นซ่าซุกก็คือฉากต่อไปได้ละอันมากก่อนเห็น้อยๆเริ่มต้นคลนิปพอดีน้อยๆขี่ผ่านก,นกับผู้สาวเนี่ยเด็กๆขี่เทนผู้สาวเก่าวันนี้คิดออกในหัวเลยแบบนี้ งานสอนผู้สาวม่เด้ว่าไทยเอมบีกับขึ้นปนนเอมอกันเฮนบหน่เาะันเขียนีมันจะเป็นเป็นนี่นะข่อยมาไม้เห็นจะสี่ต้อมา้องมาศาสตรแ่เคียนรธไปมาสั่นตธรรมาศาสตร์ต้มาศาตร์ทยนัในจักรยาตัวแบบไป่ายนั่งกับจักรสี่ได้เกใจวันไหนขึ้นอี้ยงอีกแล้ค่ะนี่ขึ้นแบบนี่จะขึ้นไปพัวคออลรกับไป่ายเอาเองวันนี้มันจะขึ้ออข่อยเนี่ยอะนะขันไปขึ้นนะมันมันขึ้น เห็ัอากงเขียนมัน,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 นบ็คือหาแบบในอันนี้คิดเอามันกิดแบบแบบแบบอันนี้นะเาถ่ายมันเกิดคิดออกเองมันมันจังสมองโลกแม่มันจังไอเดียมนันเกิดแน่นั่งเอกเขาก็งามเป็นตาหากพี่น้องถ้าตที่ตามเด้อกดไลค์กดแชรพี่น้องเลยหอดแสนวิวนีกัมิแห้อเนาะสนหนีก่อนเ<ล>นาะ แซนวิวเห็นนะขอยก็มีแหงนะจีบหอดบ่เนาะแซนหนึ่งเนาะมันหนักมามีหรอเปล่งกับมวนอยู่ได้พี่น้องเลยสิว่าบ่มวนกับว่าบ่มวนเนาะมวนอยู่ได้ปีไตมันั่วลงมากับโลกมึงเอามวลไหนนะเพ่งเขาอะบ่ค่อยมีคนเหตุสำนักเพ่งอุกขุ่มคือข่อยนี่เนาะ จะดักเหตุเพลงแต่แรปเอ็นบีนะปากโฉบขอยิบด้สองสาวเนาะปากไปเบืองเอดักอยู่อบขยิด้วเบืองดักเอ็นบีบาซุกด้อขยถ่ายอยู่ด้จะเบืองสองอ่าได้หด้อบรุษขีด่ี่ยบุรุษขีบุรีคนเบืองสิปิวแบบอันไหนนะพระจัก บุเกบุงเงยนะทีมงานอินดีทีมงานอินดีสองสามคนอย่างบุเกิดบุเงยยังสูงอยู่เด้อยังสูงอยู่เด้อกิเด้อสองบากีกับบเก็ตบุเงยสองไคลิปมวนเพิ่นกบไปเบิง้งให้เด้ฮะคลิปมว,มวถ่ายาเด้เดตนนี้ฝ่ายเองเข้ากันมากนะพี่น้องเนาะ ไปดีโอ้ไปเอกกนั่งเอกนที่ต้านเหมืกันเนาะบอกว่ามีสาหอมแกะหอมแกะก้อเอาเด็กจานนั่นเปนในหนอกคลิปบ่จ้าเฮ้ยในนอนตักก็ยังเคิร์นเด็กอยเฮ้ยปันนั้นจะไปหอมแกะรหอมแก่กูอยากเน้ที่โตย้อนนอนตากกนยังกูใจเย็นเด้อวันนอนตักเดเ๋ยวไปว่าเฮ้ยจ้า เป็นเบิ่งเบื้องล้างในคลิปบ่าวน้อยเด้อหาเบิงบ่งหนานเขอยสิเอาอันนี้ไว้ข่อยสิไปตัดข่อยมันก็สิมีบอนคือบอนบ่คือข่อยก็สิเอาอ๋อบอลอะไรเบ่คือเฮาเบิ่งนั่น,น,นเลยแต่เบืบอคือเออเสื้อเขานี่นะแต่แต่ cover mv เพลงไอ้ตุ้ยคนยังไงมวนมวนมวนไอเดียเฮา กลังใส่ื่อวะจ๊ะทําไมม่่โอ้ยม่วมมินม่วนเห็นื่ออาวเห็นจะได้สนมันกับม่วนดีๆเมื่อวันเาายอนะมาโดนั่เป็ดลเป็ดต้มเป็ดน้พี่น้องนี้เดี๋ยวสิท้ายตอนกูจอยปรุงก่อนปรุงลาเป็ดพี่น้องเอ้ เอาสิมาเบิ่งคู่จอยอันนี้เนาะพี่น้องปรุงลาบเนาะลาบเป็ดบาดมานซุกใส่ข้าวกลัวใส่พริกลงไปแล้วใส่ขส้าวกลัวใส่กพริก โอ้เป็นนัวอะพี่น้องมันจากดลเนอพี่น้องมันคนไทยกูยัง่ไก่นะก่ไกปลาทิ่โตป้าเราะว่าสิใส่ได้บ้างอย่างนี่ม่ความจากเลยเห็นนัวเป็นใสทที่หลังหมดได้ขาท้าพีบได้ตัวนี้สนุกสเพดรบพิกลงไปอีกมาเห็ดแจ่วกันแจ่วตกมาเห็ดหอมมาเห็ด็หน่อย มีบักหน้าใสแบบนี้เน่อจ้เนะมีบักหน้าใสอะรๆนี่ตู <t <t ้เจนะนีวเราติดเอไใส่วันนี้เลยบูร่าใส่เม่่ใส่บักเชรเขาครัวแลกาครัวเออบักหน้าเนาะปรุงปรุงใสน้ำปลาแร็ใสน้ำปลาแรกวันนี้ ปเดตกอยู่ฮะประเดนเข้บว <Hmm ่านิดตัวหนึ glam, ่งหลยลายอันนี้เนาะเป็นเนาะน่าประเดดว่าเขดจะ ที่จะแสบขนาดเนาะมน้ำพอะตกราบมันใส่น้วเนะอยาเอามาต้มให้หน่ยยากกรจเป็นกระพงนะ้นอยเป็นจะแสบดีจะ่อหนูว่ากันจ้ะชื่มมั้ยน่อยแล้วชืมหน่อย สี่เซฟหาเซฟเหมือนดีพี uh, はは่น้องเ้ยโยดใส่น้ก็มีน้หนักเาใส่น้ำมาหนึ่น้ำป่ไม่น้ำนี่น้ำตกโอเคก็ตได้นู่จาที่มียากันจานทีใส่กระป๋องดีงังนันเนจานเขาจะนำปรีเด๋ยนีจะเป็นน้ำต้เต๊นทน้พี่น้องมีน้ำแล้วซีไม่หน่อย

บริ <languages? S 1> ิตอมดอีว่านเ้อบริิตบไพด่างแค่เป็นคนด่างหพูดนั่งเองกบริตแต่ว่าแถมด้วยบราดางลวจนเรียบ้อยแล้วแต่ว่าแท้นบริซืไม่เียบร้อเห่เหียบก็้ากเไม่พ้อมไหเีก็บ่ไหวสัเก็บ้ไเาได้เอาพี่น้อ ครับมันจะตอนพักนะตอนนี้ก็เลียกน้องพี่น้องโดก็ฝ่าไปได้แบบนี้ไปได้วะตรงไหนให้ควนเด้ด้ยเนี่ย้าขวมเดไปพี่น้องเอาไปเจอกันอยู่นอเนะเกิดการลืมนาะลืมนาอพระเอกเขามีสองคนพี่น้อง คนที่สองก็คือน้องอันนั่นเองไปเอกอันเฉยนี่พี่น้องอ่าสืแบบว่าเน้น้อยมาผู้สาวของบ้านน้อยหับไปมีแฟนใหม่นะบ้านน้อยเด้อกับผู้สาวเด้อผู้สาวของถ่ายน้อยมาเอาก็เถ้าอันหนนะอันดีมากมือหนึ่งถ่ายน้อยไปเห็นก็เถ้าอันเออไปเห็นผู้สาวถ่ายนี่เนาะผู้สาวถ่ายนี่น้อยไปอยู่ก็เถ้าอันอันนี้ถ่ายน้อยก็ได้ขึ้นหอดได้ขึ้นหอดผู้สาวเก่าจะสีเหนาเพลงมันแบบนั้นขึ้นหอดผู้สาวเก่าแต่ว่าในเนื้อเ้าสีเห็ดแบบว่าเออ ไอ้นายเด๋อก็แฟนจะโดนนต่ไมามาเจอหนาแฟนเก่าวัชิระก็ได้ขึ้นหอดความลังแรงสัตวเนาะเราติดตามกันเด้อเนาะเดี๋เนาะเนี่ยแฟนเก่าจะมีแฟนใหม่เนาะหน้องเนี้ยหน้องเนี้ยสบายดีน้องเนี้ยสบายดีโอ้สายป่านดีกว่าสบายดีสายป่านสบายดีสายป่านสบายดี กอยาาห่งหอนเด้อจมใช้ผักเขาาเอาีไปพี่น้องเ้ากับมากินอยู่ยูตูพาคือเก่าเนาะพี่น้องเยยไนมื่อนีมูมลินน้ำเนาะบาเอสวัสดีนะสออบาเอนอกมากับมูบาสุกน้ะบาบันดนเนาะสวัสดีนะบ่าบันด เป hmm. oh. ็นมาดินบ้านแต่เฮ้งเนาะจะได้เนาะื็เอาวัมาดินมายามกันเนาะตีกี่เนาะแล้วุมกับเด็กายเด้อืมขาี่ได้่อยมันอยากนเหมือน้องพี่น้องเนาะจะได้น้องพาตั้งเบงนี้ได้ไปถ่ได้มันเหมือนเอออ่ากินรถแบบนี้ อาคนทำไปสายประดบ้าน้อยเลยก็รบลายไันท่อไม่ถ่าจะมานั่งเบื่อโอ้ประแดไม่เถอเลยมาเอามาชกเขานี่ยมาบุกินซ้ำนี่ก็มาบกินมาติ กินขอด้วเอาฮิไปถ่ายคลิปถ่ายเอมวีเขาต่อเนาะคลิปนอเอ็มบีไปเบ่งในสองน้อยเด้อพี่หนองได้นมาดิมาดนมามดนมามาิมาดิมดิมาิดิาิมามาดิมมาดมามาดดิมาดาิามาามาม ยับเอากันปุไปทางเมือก mm. <cu> ี euh ้มาปกติเอไเออไม้วพวกไช้านเหี้ยมาดน่่า้าวเอาเนหลกนะเือนเออมาสสูบนพอในนึงเอ เด้พี่นองเด้กินเผาเด้ให้พี่บอสยิบอสไหอยู่ี่บอสก็เห็นจักะไปใส่เนาะตั้งเต้นยิบอสมันเนาะอันนี้ไปนี่ไปนี่ไปแฮร์รี่

ปลาเป็ดสุกินพี่น้องเมื่อี้ร่ายมิต้องลอยด่านวิวแ้วพี่น้องเ้ยอยให้มันหอแสงนพี่อกม้ That's okay. <laughs> what

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

เข้ายังไงอ่ะ oh. <coughs> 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 <coughs>